สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้เราจะมาเปลี่ยนชุดซ่อมคาบูเวฟหนึ่งสองห้านะครับ ก็ อย่างที่ผมใช้ตอนนี้ก็คือเป็นชุดซ่อมคาบูนะครับ นี่นะครับ มันก็จะมีชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆนะครับ พวกนี้นะครับ นี่นะครับ ที่ ให้มานะครับ แต่เราจะเปลี่ยน สิ่งที่เราจะเปลี่ยนนะครับ ผมจะเปลี่ยนตัวนี้นะครับ โอลิงนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ ตัวนี้มันจะเป็นตัวรองเข็มนะครับ ที่อยู่ข้างในเนี่ยครับ นะครับ ที่เป็นรูนะครับ นี่ฮะ เราจะเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าใช้ไปนานๆนะครับ ของเดิมมันจะสึกนะครับ กับเข็มนะครับ นี่ครับ มันจะทำงานคู่กันนะครับ ตัวนี้มันจะอยู่ในตัวคาบู ส่วนตัวนี้มันจะอยู่ในลูกเร่งนะครับ แล้วก็เปลี่ยน ตัวลูกเร่งนะครับ มันจะอยู่ลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็สามตัวแล้วนะครับ ที่เปลี่ยนนะครับ แล้วก็ตัวที่ชอบทำให้น้ำมันท่วมนะครับ เพราะว่ามันเสื่อมสภาพนะครับ ตัวนี้นะครับ เอ่ออาจจะเรียกง่ายๆคือหัวจรวดนะครับ หรือมันจะเป็นวาล์วควบคุมน้ำมันนะครับ ไม่ให้มันเกิน ประมาณที่ลูกลอย ลูกลอยตัวนี้กำหนดนะครับ มันก็จะอยู่ส่วนนี้นะครับ มันจะ เกาะไว้นะครับ มันจะเกาะส่วนนี้นะ มันจะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ครับที่ชอบทำให้น้ำมันมันท่วมนะครับ คือถ้าเปลี่ยนชุดซ่อมพวกนี้นะครับ จบเลยนะครับ แต่ถ้าคาบูไหนที่มันไม่ได้รวนไม่ได้อะไรนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนพวกชุดนี้นะครับ ถ้าน้ำมันท่วมนะครับ แนะนำนะครับ เปลี่ยนแค่สองอย่างพอ ตัวนี้นะครับ โอลิงนะครับ กับหัวจรวดตัวนี้นะครับ ถ้าน้ำมันท่วมนะครับ ล้างคาบูแล้วเปลี่ยนแค่สองตัวพอนะครับ แต่ถ้าเกิดคาบูมันรวนนะครับ เราก็เปลี่ยนนะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ ที่ผมเปลี่ยนบ่อยๆคือประมาณนี้พอนะ ไม่ต้องเปลี่ยนเยอะ คือคาบูที่มัน มันรวนแล้วนะครับ คือการผ่านการใช้งานมานานนะครับ เราก็เปลี่ยนแค่ประมาณนี้พอนะครับ หรือจะเป็นตัว จูนอากาศนะครับ ด้วยก็ได้นะครับ ถ้าตัวจูนอากาศของเดิมมัน มันชำรุดนะครับ แต่จริงๆอะไรตัวไหนที่เป็นของเดิมที่สภาพยังดีอยู่นะครับ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนนะครับ ก็ยังเข็มถ้าเกิดว่ามันไม่สึกไม่ไม่เล็ก นะครับ มันจะสึกบริเวณนี้ ถ้าเกิดไม่สึกเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเข็มเดิมจะดีกว่าเข็มเทียมนะครับ เพราะว่างานพวกนี้มันจะเป็นงานเทียมนะครับ ก็ นะครับ ต้องเข้าใจนะครับ ชุดละ ร้อยกว่าบาทนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ก็คันนี้ก็เวฟหนึ่งสองห้านะครับ นี่นะฮะ มีอาการแบบ คือคาบูเหมือนคาบูเสียนะ มันรวนนะ เร่งเองบ้าง ผ่อนเองบ้าง ติดติดดับดับๆนะครับ แต่ก็ขี่ได้ปกตินะครับ ก็นะเราก็จะมาเปลี่ยนชุดซ่อมคาบูนะครับ อันนี้นะครับ ก็มาเริ่มเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ ทำการเคาะออกนะครับ อยู่ในรูนะครับ ออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นตัวนี้นะครับ เราก็เปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปได้เลยนะครับ ตัวต่อไปนะครับ เอ่อ นมหนูน้ำมันนะครับ ตัวเล็กๆนะครับ ตามด้วยนมหนูอากาศนะครับ อากาศตัวนี้ก็ใช้ของแท้ดีกว่านะครับ ถ้าเกิดว่า ไม่ เสียหายอะไรนะครับ พยายามใช้ของแท้นมหนูน้ำมันกับอากาศ คุณภาพมันต่างกันนะครับ แต่ว่าหาซื้อแบบนี้ส่วนมากจะไม่มีของแท้นะครับ มีแต่ของเทียมนะครับ ของแท้จะติดมาเท่านั้นนะ อ่ะ ทีนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับ ลูกลอยน้ำมันนะครับ ใส่เข้าไปนะ ใส่ลูกยางนะครับตัวใหม่เข้าไปนะครับ พยายามเปลี่ยนนะจะดีกว่าตัวเก่าเวลาผ่านการใช้งานมาแล้วมันจะรั่วนะครับมันจะซึมนะครับทำให้คาบูเราเยิ้มตลอดเวลานะครับ ก็ นี่ก็ ประกอบได้เลยนะครับ ขันมาแล้วนะ ส่วนคาบูนี่เสร็จแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะมาเปลี่ยนนะครับตัวเข็มนะครับ ใช้ครีมนะครับ เราก็ใช้ครีมนะครับ ครีมเล็กๆแหย่เข้าไปนะครับ แล้วก็บิดนะครับ ทวนนาฬิกานะครับ บิดตัวข้างในนะครับ เราก็จะหลุดออกมานะครับ ทีนี้เราก็ ใส่เข็มตัวใหม่เข้าไปนะครับ เราก็ใส่ตัวล็อกมันคืนนะครับ ตอนถอดเราถอดนะครับทวนนาฬิกานะครับ ตอนใส่เราก็ตามนะครับ ตามนาฬิกานะ เล็งดีๆนะครับ เรียบร้อยนะครับ ใส่ได้แล้วนะครับ เปลี่ยนตัวใหม่ ประมาณนี้นะครับ เราก็ทำการประกอบได้เลยนะครับ ทากาวนิดนึงนะ หมุนไปสักประมาณสัก ให้สุดนะครับ แล้วก็ถอยมาประมาณสัก สองรอบครึ่งก่อนนะครับ แล้วก็จูนใหม่อีกทีนึง ก็ได้ประมาณนี้นะครับ เพราะว่า คาบูมันก็เริ่มเก่าเริ่มตามสภาพนะครับ รถก็อายุเยอะแล้วนะครับ เปลี่ยนชุดซ่อมนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ชุดซ่อมที่ผมเปลี่ยนนะครับ เป็นของ เอส พี นะครับ ชุดซ่อมคาบูเรเตอร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดซ่อมของเวฟนะครับ เวฟหนึ่งสองห้า นะครับ เผื่อเพื่อนๆสนใจนะครับ เปลี่ยนชุดซ่อมนะครับ คาบูรวนนะครับ น้ำมันท่วมนะครับ ก็ไปหาซื้อได้นะครับ ตามร้าน อะไหล่มอเตอร์ไซค์นะครับ มีนะครับ ก็แล้วแต่ร้านนะครับ ถูกแพงก็ แล้วแต่พื้นที่นะครับ ก็วันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ